สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำโจทย์ข้อ นี้ นะ <coughs> โจทย์ว่าไงบ้าง โจทย์บอกว่าเอาเชือกยาว สอง แอล พาดผ่านตะปู สอง ตัวที่อยู่ห่างกัน สอง เอ นี่นะตะปู อยู่ห่างกัน สอง เอ ปลายทั้งสองของเชือกมีมวล M เล็ก นะ M เล็กสองข้าง ผูกติดอยู่เอามวล M ใหญ่วางไว้ตรงกลางก็คือตรงนี้นะเริ่มต้นอยู่ตรงนี้นะ จงแสดงว่ามวล M จะ M เล็กจะเคลื่อนที่ขึ้น เพราะว่า M ใหญ่จะ ดันตกลงมานะครับ แล้วก็ M เล็กก็จะยกขึ้น จงหาพลังงานศักย์ของระบบเมื่อเชือกเอียงทำมุมเทต้ากับแนวนอน และจงหาว่า ระบบจะหยุดนิ่งขณะหนึ่งโอเคนี่คือ จุดสนใจนะครับ จงแสดงว่าระบบจะหยุดนิ่งเมื่อ เงื่อนไขนี้นะครับ แทนเทต้าส่วนสองเท่ากับ m ใหญ่ส่วนสอง m เล็กนะเป็นจริง ระบบจะหยุดนิ่งขณะหนึ่งก็คือมันจะเคลื่อนที่มาแล้วหยุดมีพลังงานจลน์เป็นศูนย์นะครับ โอเคเรามาทำโจทย์ข้อนี้ดูนะครับ เราจะเริ่มจาก พิจารณาว่า มวล m นะครับ อยู่ที่ ระยะ A ก่อนนะครับและ มวล m เล็ก อยู่ต่ำจากระดับอ้างอิงเท่ากับ L ลบ A นะครับ มันก็จะมีพลังงานเริ่มต้น อี ศูนย์ มีค่าเท่ากับ ลบ สองข้างนะลบสอง mg คูณกับ L ลบ A นะ พลังงานเริ่มต้นของระบบเลยนะครับสมมตินี่คือระดับอ้างอิงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ระบบจะเคลื่อนที่ ลงมาอย่างนี้นะมีมวล m และมุมเทต้านะครับ มวล m เล็กจะเคลื่อนที่ขึ้นไป สมมุติว่านี่คือระยะ s ตัวนี้มีระยะเท่ากับ L ลบ s พลังงานในขณะนี้ อี หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบสอง mg L ลบ s แล้วก็ลบด้วย m ใหญ่ g s sin เทต้านะครับ โดยที่ ไปที่ S cos theta นะเท่ากับ A เท่ากับ A นะทีนี้เราจะได้ว่า E ศูนย์เท่ากับ E หนึ่ง ระบบนี้อนุรักษ์พลังงานเชือกไม่ทำงานนะ เชือกไม่ทำงาน เราก็จะได้ว่า สอง เอ็ม จี L ลบ A เท่ากับ สอง M G L ลบ S บวก M ใหญ่ G S sin เทต้านะครับ L กับ G กับ สอง เอ็ม แอล นะ เราก็จะได้ว่า S จะเท่ากับ สอง เอ็ม เอ หารด้วย สอง M ลบด้วย M sin เทต้านะ S เท่ากับเท่านี้จากสมการนี้นะครับ แต่เราแทน S จากสมการนี้เข้าไปนะ S เท่ากับ A ส่วน cos เซตานะฮะ A ส่วน cos เซตาเราก็จะได้ สอง M A cos เซตาเท่ากับ สอง เอ็ม เอ ลบด้วย M A sin เทต้าโอตัด A ได้เลยนะ ตัด A ได้เลยนะ เราก็จะได้ว่า cos เทต้าเท่ากับ หนึ่ง ลบด้วย m ใหญ่ส่วน สอง m เล็ก sin เทต้านะครับ แบบนี้นะฮะหรือ m ใหญ่ส่วน สอง m เล็ก มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ลบ cos เทต้าส่วน sin เทต้านี้เราใช้ identity cos สอง เอ้ยไม่ใช่ cos cos สองเซตามีค่าเท่ากับหนึ่งลบ สองไซน์ กำลังสองเซตานะเราจะได้ว่า หนึ่งลบ cos เซตาเนี่ย ส่วนสองนะฮะ จะมีค่าเท่ากับ ไซน์ กำลังสองเซตาส่วนสอง นะ ทำนองเดียวกันเราจะแทน ไซน์ เซตาเนี่ยมีค่าเท่ากับ สอง ไซน์เซตาส่วนสอง โคไซน์เซตาส่วนสองนะ เมื่อแทนไปแล้วเราจะได้ว่า m ใหญ่ส่วน สอง m เล็ก มีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับ ไซน์กำลังสองเซตาส่วนสอง สองคูณไซน์กำลังสองเซตาส่วนสอง หารด้วยสองไซน์เซตาส่วนสอง cos เซตาส่วนสองก็คือ tan เซตาส่วนสองนั่นเอง นะฮะแค่นี้เองนะครับก็เสร็จแล้ว